สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ค่ำคืนนี้ ผมมีเรื่องเล่าจากประสบการณ์ตรง ที่ฟังแล้วอาจจะทำให้คุณขนลุกไปถึงกระดูกสันหลังเลยล่ะครับ มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องโอ๋ เด็กหนุ่มจากต่างจังหวัดที่เข้ามาเรียนในกรุงเทพ แล้วต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่อธิบายไม่ได้ในหอพักเก่าแห่งหนึ่ง น้องโอ๋เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังด้วยน้ำเสียงที่ยังคงแฝงไปด้วยความหวาดผวา มันทั้งน่ากลัว และชวนให้เราฉุกคิดถึงสิ่งที่อยู่เหนือการรับรู้ของเรา เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อนครับ น้องโอ๋ในวัย สิบแปด ปี เพิ่งสอบติดคณะบริหารธุรกิจในมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพ สำหรับครอบครัวของน้องโอ๋ที่ทำนาอยู่ที่ขอนแก่น นี่คือความภาคภูมิใจครั้งใหญ่ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือความกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายครับ เพราะว่าเงินทองที่บ้านก็ไม่ได้มากมาย การใช้ชีวิตในเมืองหลวงจึงเป็นเรื่องที่ท้าทายมากสำหรับน้องโอ๋ ลองนึกภาพเด็กหนุ่มจากบ้านนอก ต้องมาเผชิญโลกที่ไม่คุ้นเคยในเมืองใหญ่ โดยที่เงินทองก็ไม่ได้มีเหลือกินเหลือใช้ มันทั้งกดดันและก็โดดเดี่ยวจริงๆนะครับ ด้วยข้อจำกัดทางด้านการเงิน น้องโอ๋จึงต้องเสาะหาหอพักที่ราคาถูกที่สุด ขอแค่มีที่ซุกหัวนอน มีมุมไว้อ่านหนังสือ แค่นี้เขาก็พอใจแล้วล่ะครับ สมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีแอปพลิเคชันหาหอพักสะดวกสบายแบบทุกวันนี้นะครับ น้องโอ๋เลยต้องเดินดูประกาศตามเสาไฟแถวมหาวิทยาลัยเอาเอง จนวันหนึ่งครับ เขาพลัดหลงเข้าไปในซอยเล็กๆที่เงียบผิดปกติ คุณผู้ฟังครับ ซอยนั้นน่ะมันให้ความรู้สึกแปลกๆตั้งแต่แรกเห็น เพราะว่ามันมีแต่บ้านเก่าๆ ตึกแถวเก่าๆ แล้วก็มีกลิ่นอับๆที่ลอยมาแตะจมูกเบาๆ แล้วตรงหัวมุมของซอยนั้นเองครับ น้องโอ๋ก็เจอป้ายกระดาษเก่าๆขาดลุ่งลิ่ง เขียนด้วยลายมือหวัดๆว่าหอพักราคาถูก ห้องว่าง พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ น้องโอ๋มองไปยังตึกที่ป้ายติดอยู่ แล้วก็รู้สึกในใจทันทีว่าที่นี่แหละถูกแน่ๆ ตึกนั้นเป็นอาคารสามชั้นครับ สีภายนอกก็ลอกล่อนจนแทบไม่เหลือสีเดิม เหมือนไม่เคยมีการทาสีใหม่มานานนับสิบปี หน้าต่างบางบานก็แตก กระจกฝ้าก็เต็มไปด้วยฝุ่นหนา น้องโอตัดสินใจโทรตามเบอร์ที่อยู่บนป้าย แล้วก็แจ้งวัตถุประสงค์ว่าเขาต้องการจะหาห้องเช่า และตอนนี้ก็อยู่ด้านล่างตึกแล้ว ไม่นานนัก ก็มีคุณลุงคนหนึ่งเดินออกมาจากตึก น้องโอก็บรรยายลักษณะของคุณลุงคนนั้นให้ฟังว่า ลุงเนี่ยมีรูปร่างผอมแห้ง ผมขาวโพลน แถมใบหน้าก็ดูเหนื่อยล้า ลุงบอกว่าตัวแกเองเนี่ยเป็นเจ้าของหอพัก น้องโอก็เลยบอกคุณลุงไปว่า เขาต้องการหาห้องพักราคาถูกสำหรับนักศึกษา ลุงแกก็พยักหน้าช้าๆ แล้วก็บอกว่ามีห้องว่างอยู่ชั้นสาม เป็นห้องเดี่ยว ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือน แล้วก็ที่สำคัญคือ ราคานี้รวมน้ำไฟแล้วนะ สนใจไหม คุณผู้ฟังครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทในกรุงเทพเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน มันถูกจนน้องโอแทบไม่อยากเชื่อเลย เขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโชคดีมาก แต่ว่าก็ยังขอคุณลุงดูห้องก่อนนะ ลุงก็เลยพาน้องโอขึ้นไปบนตึก น้องโอบรรยายลักษณะด้านในตึกให้ผมฟังว่า ตรงทางเดินเป็นบันไดคอนกรีตแบบแคบๆ แถมราวบันไดที่เป็นเหล็กก็ขึ้นสนิมแดง และก็ยังมีกลิ่นอับชื้นอบอวลจนน้องโอต้องกั้นหายใจ ตัวตึกมีทั้งหมดสามชั้น แต่ละชั้นมีอยู่สี่ห้อง แต่ว่ามันเงียบสนิทเลยครับ ไม่มีเสียงคนเดิน ไม่มีเสียงทีวี เหมือนทั้งตึกตอนนั้นเนี่ยมีแค่น้องโอคนเดียว พอขึ้นมาถึงชั้นสาม ลุงก็พาน้องโอไปที่ห้องสามศูนย์สี่ ซึ่งเป็นห้องมุมสุดของตึก พอเปิดประตูเข้าไป น้องโอบอกว่าห้องมันเล็กมาก ประมาณ สามคูณสาม เมตรเห็นจะได้ บนผนังมีสีเหลืองซีด แถมยังมีรอยแตกร้าวอีกด้วย พื้นกระเบื้องก็แตกเป็นแห่งๆ มีเตียงเหล็กเก่าๆ โต๊ะไม้ผุๆ แล้วก็พัดลมตั้งพื้น ที่ดูเหมือนจะพังแหล่มิพังแหล่ หน้าต่างบานเล็กมองออกไปก็เห็นแค่กำแพงตึกข้างๆ ไม่มีแสงแดดส่องถึงเลย ส่วนห้องน้ำก็เป็นแบบใช้ร่วมกัน ซึ่งอยู่ตรงบริเวณโถงทางเดิน ถึงแม้ว่าห้องจะดูโทรมมาก แต่น้องโอคิดว่าด้วยราคาแค่นี้ ตัวเขาทนได้ ดังนั้นน้องโอจึงตกลงเช่าทันที และไม่กี่วันต่อมาครับ น้องโอก็ขนของจากขอนแก่นเข้ามาอยู่ พอมาอยู่จริงๆถึงได้รู้ว่า หอพักแห่งนี้มันเงียบเกินไป เงียบจนน่าขนลุก ประตูห้องอื่นๆทุกบานปิดสนิท ไม่มีวี่แววของผู้เช่าคนอื่นอยู่เลย เหมือนทั้งตึกนี้มีแค่น้องโอเช่าอยู่คนเดียวครับคุณผู้ฟัง ในคืนแรกที่ย้ายเข้ามาอยู่ น้องโอบอกว่าเขาแทบนอนไม่หลับเลย ไม่ใช่เพราะว่าเสียงดังรบกวนนะครับ แต่เป็นเพราะมันเงียบจนเกินไป เงียบจนเขาได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง แล้วที่น่าแปลกก็คือ อยู่ๆเขาก็รู้สึกเหมือนมีคนกำลังเดินอยู่ในห้อง มันมีเสียงฝีเท้าเดินอยู่เบาๆ น้องโอคิดว่าหูคงฝาดไปเอง ก็เลยพยายามนอนต่อ แต่ใจของเขาตอนนั้นเนี่ยมันไม่สงบเอาเสียเลยครับคุณผู้ฟัง หลายวันผ่านไป น้องโอก็เริ่มปรับตัวเข้ากับการเป็นนักศึกษาได้ ต้องตื่นแต่เช้าไปเรียน เรียนเสร็จก็กลับหอพัก อยู่หอก็อ่านหนังสือ แต่ความผิดปกติในหอพักก็เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับ น้องโอบอกว่าทุกๆคืนช่วงเวลาประมาณตีหนึ่ง ตัวเขาจะได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงเหมือนคนเคาะกำแพงดังตึกๆ บางคืนก็มีเสียงเหมือนคนลากเก้าอี้ ดังมาจากห้องข้างๆ ทั้งที่ห้องนั้นมันก็ปิดตายมาตลอด น้องโอเองก็พยายามไม่คิดมาก ก็คิดไปว่าอาจจะเป็นเสียงลมหรือเสียงตึกเก่ามันลั่นเอง แต่คุณผู้ฟังครับ มีอยู่คืนนึงที่น้องโอนอนหลับแล้วฝันแปลกๆ เขาฝันว่าตัวเขานอนอยู่ในห้อง สามศูนย์สี่ ตามปกติ แต่ว่ามันมืดมาก มืดจนมองอะไรไม่เห็นเลย แล้วที่มุมห้องใกล้กันกับหน้าต่าง เขากลับเห็นเงาคนยืนอยู่ มันเป็นเงาของผู้ชายที่มีลักษณะผอมสูง ใส่เสื้อเชิ้ตเก่าๆ หันหน้าไปทางกำแพง ผู้ชายคนนั้นยืนนิ่งๆไม่ขยับ แล้วก็ไม่พูดอะไรเลย น้องโอบอกว่าในความฝันเนี่ย ตัวเขาพยายามถามว่าพี่เป็นใคร แต่เงานั้นก็ไม่ตอบ แล้วตัวเขาเองก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา น้องโอบอกนะครับว่าตอนนั้นน่ะเขานั่งหอบ เหงื่อเต็มตัวเลย มองไปรอบๆห้องก็มืดสนิท มีแค่แสงจากถนนที่ลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา เขาเลยบอกกับตัวเองว่าคงแค่ฝันไปแหละ แล้วก็นอนต่อ แต่คุณผู้ฟังครับ ขณะที่น้องโอกำลังเคลิ้มใกล้จะหลับ เขาก็ได้ยินเสียง เป็นเสียงฝีเท้าดังอยู่ในห้อง มันชัดเจนมาก เหมือนมีคนเดินจากมุมห้องมาที่เตียง น้องโอเล่าว่าตอนนั้นหัวใจของเขาเต้นแรงมาก แล้วก็กลัวจนไม่กล้าแม้แต่จะลืมตาขึ้นมาดู แต่ยิ่งเขานอนนิ่ง เสียงนั้นก็ยิ่งใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนเขารู้สึกเหมือนมีคนมายืนอยู่ข้างเตียง น้องโอแกฝืนลืมตาขึ้นมาครับ แล้วก็ต้องตกใจสุดขีดเลย เพราะมันมีเงาผู้ชายยืนอยู่จริงๆ ผู้ชายคนนั้นใส่เสื้อเชิ้ตเก่าๆ ใบหน้าซีดๆ ดวงตามองลงมาที่น้องโออย่างนิ่งๆ แบบไร้อารมณ์ น้องโอเล่าว่าตอนนั้นตัวเขาเนี่ยร้องดังลั่นห้องเลย แล้วก็รีบคว้าโทรศัพท์มาเปิดไฟฉายส่องไปที่เงานั้น แล้วก็เห็นว่าเงานั้นน่ะมันหายวับไป ในห้องมีแต่ความว่างเปล่า ตอนนั้นน้องโอ๋เขาตัวสั่นไม่หยุดเลยครับ มันควบคุมไม่ได้เลย หัวใจก็เต้นแรงจนแทบจะระเบิด ตัวเขาเลยนั่งกอดเข่าอยู่บนเตียงจนฟ้าสาง ไม่กล้านอนต่อแม้แต่วินาทีเดียว แล้วพอเช้าวันรุ่งขึ้น น้องโอ๋ก็เลยตัดสินใจไปถามคุณลุงเจ้าของหอตรงๆว่า ห้อง สามศูนย์สี่ เนี่ย เคยมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ แต่ว่าคุณลุงเนี่ยหลบสายตา แล้วก็พูดตะกุกตะกักกลับมาว่าไม่มีอะไรหรอก อย่าคิดมากเลย เดี๋ยวหาห้องใหม่ให้ จากนั้นลุงแกก็รีบเดินหนีไปอย่างรวดเร็ว น้องโอ๋แกรู้ได้ทันทีเลยนะครับว่าคุณลุงกำลังปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ ในคืนนั้นน้องโอ๋ก็เลยตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะย้ายออกจากหอพักนี้ตั้งแต่เช้าเลย แต่ว่าคืนสุดท้ายในห้อง สามศูนย์สี่ นั่นเองครับคุณผู้ฟัง มันคือฝันร้ายที่แท้จริง น้องโอวางแผนว่าจะไม่นอนทั้งคืนครับ เขาเลยเปิดไฟนีออนที่เพดานทิ้งไว้ แล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์เพื่อรอให้ฟ้าสว่าง ตัวเขาเองเนี่ยนั่งอยู่บนเตียง ทุกอย่างในตอนนั้นเนี่ยเงียบสงบดี จนกระทั่งถึงเวลาประมาณตีสอง ทันใดนั้นเอง ไฟนีออนที่เพดานก็ดับวูบลง ดับไปโดยไม่มีสาเหตุ เหลือแค่แสงจากโทรศัพท์ที่ส่องสว่างจางๆในห้อง น้องโอมองไปรอบห้องด้วยความหวาดระแวง แล้วสายตาของเขาครับ ก็ไปหยุดอยู่ที่มุมห้อง ซึ่งตอนนี้มีเงาของผู้ชายยืนอยู่ คราวนี้มันชัดเจนมากกว่าที่เคยเห็นอีกครับ ผู้ชายคนนั้นยังคงใส่เสื้อเชิ้ตเก่าๆ ผมยุ่งเหยิง ใบหน้าซีดขาว และก็มีรอยช้ำบริเวณรอบคอเหมือนถูกบีบ ผู้ชายคนนั้นยืนนิ่ง มองมาที่น้องโอด้วยดวงตาขาวโพลน น้องโอก็ช็อกจนตัวแข็งทื่อ แต่ที่แย่กว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ฟัง เงานั้นมันเริ่มขยับครับ มันค่อยๆเดิน ไม่สิ ต้องเรียกว่ามันลอย ค่อยๆลอยมาที่เตียง แล้วทันใดนั้นเองครับ น้องโอก็เห็นเชือกห้อยลงมาจากเพดาน และผู้ชายคนนั้นไม่ได้ยืนอยู่บนพื้นนะครับ แต่ว่าห้อยอยู่ ห้อยจากเชือกที่รัดคอ ตรงเหนือเตียงของน้องโอนั่นเองครับ น้องโอบอกว่าพอเห็นภาพนั้น ตัวเขาก็ร้องสุดเสียงด้วยความหวาดกลัว แล้วก็คว้ากระเป๋าที่เตรียมไว้ วิ่งออกจากห้องโดยไม่ได้ล็อกประตู วิ่งลงบันไดมาเหมือนคนเสียสติ จนออกมาถึงถนนใหญ่ น้องโอบอกว่าตอนนั้นน่ะเขาตัวสั่นไปทั้งตัว รีบโทรหาเพื่อนที่เพิ่งรู้จักในคณะ เพื่อขอนอนค้างที่หอเพื่อนทันที และในคืนนั้น น้องโอก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่เจอให้กับเพื่อนฟัง เพื่อนจึงช่วยโทรหาลุงที่ทำงานในชุมชนแถวนั้น เพื่อสอบถามว่าหอพักในซอยนั้น เคยมีเหตุการณ์หรือว่ามีประวัติอะไรหรือเปล่า ส่วนคำตอบที่ได้ก็คือ เมื่อประมาณ ห้า ปีก่อน มีนักศึกษาชายคนหนึ่งผูกคอตายในห้อง สามศูนย์สี่ ด้วยเหตุผลที่ไม่มีใครรู้ได้ ชาวบ้านแถวนั้นยังเล่าอีกว่า ตึกนั้นน่ะเคยมีคนเจออะไรแปลกๆมากมาย จนไม่มีใครกล้าเช่าหออยู่อีกเลย ทางน้องโอ๋พอได้ฟังแล้วก็ยิ่งขนลุก เขาไม่คิดว่าชีวิตนี้จะต้องมาเจออะไรแบบนี้ แล้ววันต่อมาเขาจึงรีบย้ายไปอยู่หอใหม่ในทันที ถึงแม้ว่าราคาจะแพงขึ้นอีกหน่อย แต่ก็รู้สึกปลอดภัยแล้วก็สบายใจกว่ากันเยอะเลย คุณผู้ฟังครับ น้องโอ๋บอกว่า ภาพผู้ชายที่ห้อยจากบนเพดาน มันติดตาเขาไม่มีวันลืมเลย เรื่องนี้อาจจะฟังดูเหลือเชื่อ แต่เขาเองก็ยืนยันว่า ถ้าไม่เจอกับตัวเอง คงไม่มีวันเชื่ออย่างแน่นอนเลยครับ คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของน้องโอ๋ในคืนนี้ ผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าขนลุกจริงๆนะครับ สถานที่เก่าๆเงียบๆบางที่ ก็ซ่อนอะไรบางอย่างที่เราคาดไม่ถึงเอาไว้ การที่เราต้องไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย ยิ่งทำให้ความรู้สึกหวาดระแวงมันเพิ่มมากขึ้น ลุงเจ้าของหอเนี่ย ผมก็คิดว่าแกคงรู้เรื่องราวในห้องนั้นดี แต่ก็เลือกที่จะเงียบเอาไว้ อาจจะเพราะกลัวว่าจะไม่มีคนมาเช่าต่อ แล้วการที่แกลุกลี้ลุกลน มันก็เหมือนกับเป็นการยอมรับแบบไกลๆนะครับ น้องโอ๋เองก็โชคดีที่ตัดสินใจย้ายออกมาทันที คุณผู้ฟังล่ะครับ ถ้าเป็นคุณ คุณจะยังกล้าพักอยู่ในห้องนั้นต่อไหม ลองแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม และเปิดการแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่พลาดเรื่องผีในคืนต่อๆไป ขอให้คุณนอนหลับฝันดี และขอให้คืนนี้มีแต่ความสงบสุขนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องหน้า สวัสดีครับ